ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่เราโรยเมล็ดผักบุ้งจีนไปนะคะ เราก็จะมาเก็บมะเขือไข่เต่าสีม่วงกันต่อนะคะ แต่ว่าเราจะทำเป็น2คลิปค่ะ คลิปนี้ก็จะเก็บมะเขือนะคะ ส่วนคลิปปลูกผักบุ้งจีนนะคะ เดี๋ยวรอผักบุ้งจีนงอกก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตนะคะ แล้วก็ลงคลิปกันอีกทีนึงค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็จะมาเก็บมะเขือแล้วก็ผักต่างๆในสวนนะคะ ลูกเขาก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าว่าเราปล่อยไว้เนาะก็จะแก่นะคะ ครั้งก่อนที่เราเก็บไปเนาะเมล็ดเขาก็จะออกสีเหลืองๆแล้วค่ะ ค่อนข้างที่จะแก่นะคะ กินก็จะไม่อร่อยแล้วเนาะ เราก็ต้องรีบเก็บตอนที่เขาลูกยังอ่อนๆนะคะ ประมาณนี้ยังอ่อนอยู่เลยนะคะ ค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะ เราก็ได้ฉีดพ่นฮอร์โมนไข่มา2อาทิตย์แล้วนะคะ เขาก็เริ่มที่จะทยอยติดลูกติดผลออกมาเรื่อยๆนะคะ จนตอนนี้เรากินแทบไม่ทันนะคะ ลูกไหนพอเก็บได้ค่ะ เราก็เก็บไปเข้าตู้เย็นแช่ไว้นะคะ ถ้าปล่อยให้เขาโตพร้อมกันเนาะ ลูกโตพร้อมกันนะคะ เขาก็บางลูกเขาก็จะแก่นะคะ เราก็ต้องทยอยเก็บไปค่ะ เพราะว่าเราเดินดูสวนทุกวันนะคะ ลูกไหนพอเก็บได้ก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ฝนก็ค่อนข้างตกบ่อยนะคะ ต้นมะเขือของเราก็เลยจะสวยหน่อยนะคะ ช่วงนี้เนาะ เพราะว่าได้น้ำฝนนะคะ ค่ะ ต้นมะเขือของเรานะคะ ก็จะดูใบเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนาะ ก็จะได้น้ำฝนนะคะ ฝนเขาก็ตกมาบ่อยค่ะ เขาก็เลยจะดูงามๆหน่อยนะคะ แล้วเราก็ได้ฉีดพ่นฮอร์โมนไข่บำรุงต้นบำรุงดอกไปนะคะ ก็เลยติดลูกเล็กๆเนี่ยค่ะ เต็มเลยนะคะ รอการเจริญเติบโตเนาะ อีกไม่กี่วันเราก็ได้เก็บผลผลิตอีกแล้วค่ะ ค่ะ ที่เราพาเก็บพาชมไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นมะเขือไข่เต่ารุ่นที่3นะคะ ส่วนที่เราเก็บอยู่ตรงนี้นะคะ ขณะนี้เนาะ ก็จะเป็นมะเขือรุ่นที่2นะคะ เราก็มีปลูกด้วยกัน3รุ่นนะคะ รุ่นแรกเนาะ ก็จะเป็นมะเขือเปราะเจ้าพระยา4กระถางนะคะ แล้วก็รุ่นที่2ก็มีมะเขือไข่เต่าสีม่วงนะคะ แล้วก็มะเขือเปราะเจ้าพระยาเนาะ ประมาณ 5-6 กระถางนี่แหละค่ะ แล้วก็ชุดที่3นะคะ ก็เป็นมะเขือไข่เต่าสีม่วงหมดเลยค่ะ ส่วนมะเขือเปราะเจ้าพระยานะคะ ทั้งรุ่นแรกนะคะ แล้วก็รุ่นที่2เนาะ ตอนนี้ก็ทยอยติดดอกติดผลออกมาให้เราได้เก็บผลผลิตอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยดกนะคะ แต่ก็พอให้เราได้เก็บกินเนาะ แล้วเราก็กินไม่ค่อยทันค่ะช่วงนี้เนาะ ไม่ได้ทำแกงค่ะ เอาเก็บเข้าตู้เย็นไว้กินแค่กับน้ำพริกส้มตำอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ ส่วนมะเขือต้นนี้นะคะ เราก็ไม่ได้เอาไปจัดวางไว้กับเพื่อนๆนะคะ เราก็แยกออกมาค่ะ เพราะว่าเราปลูก ด้วยกัน2อย่างนะคะ ก็จะมีมะเขือเทศกับมะเขือเปราะเจ้าพระยานี่แหละค่ะ ส่วนมะเขือเทศนะคะ เขาก็หมดอายุขัยไปแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บ มะเขือเทศกันต่อนะคะ ที่เราปลูกไว้ในถุงข้าวแล้วก็ในถุงดำนี่แหละค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มแดงเริ่มสุกนะคะ เกือบหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเขาไม่ติดดอกติดผลให้เราแล้วค่ะ เพราะว่าต้นเขา ใบเขาออกเหลืองๆค่ะ แล้วก็ออกใบด่างๆเนาะ ก็น่าจะเป็นโรคหรือว่าไวรัสอะไรประมาณนี้แหละค่ะ เราก็ไม่ทราบสาเหตุนะคะว่าเขาเป็นอะไรเนาะ เราก็ไม่ค่อยมีความรู้อะค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นกระเจี๊ยบเขียวนะคะ ที่เราตัดแต่งทำสาวไปแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็แตกยอดแตกแขนงออกมาใหม่ค่ะ แล้วก็ติดดอกติดฝักนะคะ ให้เราได้ เก็บอยู่เรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นแขนงนะคะ ที่เขาแตกยอดออกมาใหม่นะคะ แล้วก็ติดฝักอย่างที่เห็นนี้เนาะ เพราะว่าปกติแล้วต้นเขาสูงมากนะคะ 2 เมตรกว่าๆเลยเนาะ แล้วทีนี้ฝักแก่เขาเยอะค่ะ เพราะว่าเรากินไม่ทันนะคะ แล้วทีนี้ฝนตกมาเนาะ ต้นเขาก็จะโน้มเอ็นหักนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มีไม้ไผ่มาค้ำพยุงต้นเขาเนาะ เพราะว่าเขาสูงมากอะค่ะ อันนี้ก็เป็นมะเขือเปราะที่เราเก็บไปเมื่อกี้เนาะ เราเก็บไปไม่หมดค่ะ เพราะว่าใบเขาบังนะคะ ต้นนี้ก็ เก็บได้5ลูกอะค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศพันธุ์ลูกใหญ่นะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ ดูจาก ลูกของเขาเนาะ ค่ะนี่ก็เป็นมะเขือเทศนะคะ ที่เราจัดวางไว้คนละฝั่งกับที่พาเก็บไปเมื่อกี้นะคะ ต้นเขาสูงมากค่ะ สูงท่วมหัวเลยเนาะแต่เขาก็เพิ่งจะติดลูกให้เราเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นค้างถั่วฝักยาวนะคะ ตอนนี้ก็มีบวบหอมนะคะ มาเลื้อยบนค้างของถั่วฝักยาวนะคะ เขาเกิดเองค่ะบวบหอมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเปราะเจ้าพระยาค่ะ ตรงที่เราเพาะเมล็ดตรงนี้เนาะแล้วต้นเขาโตนะคะ แล้วก็เอาไปปลูกที่อื่นนะคะ เราก็จะไปเก็บเสาวรสกันต่อนะคะ เสาวรสของเรานะคะ ก็เข้าปีที่2แล้วนะคะ ที่ติดผลผลิตให้นี่เนาะ ช่วงแรกๆนะคะ ที่เราผสมเกสรให้เขาไม่ติดเลยนะคะ อันนี้เขาก็ติดเองนะคะ ให้ ธรรมชาตินะคะ ก็คือผึ้งเนาะผสมเกสรให้ค่ะ ส่วนลูกนี้นะคะยังเขียวอยู่เนาะ เราก็จะเลือกเอา ลูกที่สีค่อนข้างออกสีเหลืองๆนะคะ สีม่วงๆออกเยอะๆเนาะ ค่ะถ้าเราเก็บเองจากต้นสดๆแบบนี้นะคะ ก็ควรจะทิ้งไว้ 3-4 วันนะคะ เขาถึงจะมีรสชาติหวานนะคะ ปีนี้นะคะก็ไม่ค่อยดกเท่าปีที่แล้วเนาะปีที่แล้วเราเก็บได้กะละมังเนื้อค่ะ แต่ว่าปีนี้เราได้ไม่ถึง20ลูกนะคะ เราก็มีช่วยผสมเกสรช่วงแรกๆนะคะ แต่เขาก็ติดแค่ 2-3 ลูกเองนะคะ อันนี้เขาก็ติดเองนะคะ หรือว่า ผึ้งผสมเกสรช่วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ น่าจะเนาะ ลูกนี้ก็ได้แล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะออกสีเหลืองๆแล้วเนาะ แต่ว่าเขาอยู่สูงนิดนึงค่ะ เขาก็เลื้อยปกคลุมต้นขนุนนะคะ ตอนนี้ต้นขนุนก็ตายเรียบร้อยค่ะ ส่วนลูกนี้นะคะก็ยังไม่แก่นะคะ ค่ะแล้วก็เก็บผักได้เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้เนาะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะ